สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอนะครับรถขายดีประจำเพชรยนต์เราอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Altis โฉมหน้าแบนที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยน่าจะกำลังรอคอยอยู่อย่างแน่นอนนะครับข้อดีของรุ่นนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับคือค่อนข้างทนทานแข็งแรงนะครับใช้งานง่ายดูแลรักษาง่าย maintenance ต่ำนะครับข้อที่2นะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1.6 ตัว G นะครับเป็นเครื่องเบนซินล้วนๆรับรองว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างดีอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่เคยดมแก๊สมาเลยนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับเครื่อง 1,600 นั่นเองนะครับตัวรถเช่นเคยนะครับเราคัดมาให้แล้วนะครับโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันไม่มีประวัติการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อกับสีหรือว่าทำเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยเรามาดูพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับรุ่น 1.6 ตัว G นะครับปี 2013 นะฮะเป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวหน้าธนูนะครับคันนี้นะครับไมล์ใช้งานไปแล้วอยู่ที่ 200,000 กว่าโลนะครับ 200,000 กับอีกหลักพันโลนะครับรถปี 13 คันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้รับประกันนะครับไม่เคยประวัติการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำ นะครับโฉมหน้าแบนกระจังหน้าเนี่ยได้เป็นโครเมียม 2 เส้นเล็กนะครับเลขทะเบียน 1กไก่ผสำเภานะครับ 9261 กรุงเทพมหานครนะครับรถเหลี่ยมสันตัวรถยังคงคมชัดอยู่นะครับงานเก็บสีรุ่นนี้มีอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรถปี 2013 แล้วนะครับก็จะมีพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับอันนี้เราก็ต้องมีงานสีในส่วนของกันชนหน้าฝากระโปรงมาบ้างเล็กน้อยนะฝากระโปรงเก็บสีนี่ไม่ได้ชนนะครับเป็นเก็บสะเก็ดหินนะส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์นะครับแบบ multi-reflector นะครับมีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในนั่นเองนะฮะใครที่สนใจคันนี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะครับ 0894807362 ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับรับรองว่ารถคันนี้นะครับหรือว่า Toyota Altis หน้าแบนเนี่ยเป็นรถที่มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 กลางๆนะผ่อน 7 ปีออกฟรีดาวน์ได้นะครับรายได้สัก 15,000 เนี่ยออกคนเดียวจบเลยนะครับ ล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมแท้ศูนย์นะครับขอบ16ขอบ15นะครับขออภัยขอบ15นะครับล้อแม็ก5รูยางคันนี้เนี่ยเดี๋ยวทางเพชรยนต์เนี่ยต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าตัวยางเป็นรถปี2เป็นยางปี 2016นะครับอันนี้เป็นยางเดิมที่ติดมากับตัวรถตอนได้มานะครับเราก็จะเปลี่ยนยางให้ใหม่ก็จะเป็นยางปี 2020 ขึ้นนะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับยางเก่าของเขาเนี่ยรหัสยาง 195/65 R15 นะครับคาดว่ายางใหม่เนี่ยน่าจะได้รหัสยางเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆเลยนะครับดูตามคลิปนี้ได้เลยอันนี้เนี่ยคือสภาพสดเรียวนะครับเป็นรถที่ยังปรับสภาพไม่สมบูรณ์ 100% นะแต่ก็เก็บงานมาบ้างแล้วบางชิ้นบางส่วนนะครับรอยซีลเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมไม่มีร่องรอยของการตัดต่อตัวเครื่องตัวถัง นะครับกระจกมองข้างก็ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกุญแจได้เป็นรีโมทนะครับรุ่นนี้เป็นดอกไข่นะปลดล็อกนะครับล็อกรถแล้วก็กด ให้เขาร้องได้นะครับสำหรับคันนี้มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน ในส่วนของด้านข้างเนี่ยจะตกแต่งด้วยสเกิร์ตนะครับด้านข้างให้ทั้งสองฝั่งนะครับจะมีแค่สเกิร์ตข้างนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็โครงสร้างประตูตัวน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดของตัวน็อตนะครับแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์นะครับไม่มีรอยแกะเช่นเดียวกันนะครับรถปี 2013 นะครับตรงเล่มเลยนะครับตัวเครื่องตัวถังตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะครับคันนี้ภายในจะได้เป็นสีดำตัดกับสีเบจได้เบาะหนังด้วยนะครับเดี๋ยวดูรอบตัวรถกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับน้ำมัน E20 ได้นะครับเครื่อง 1,600 นะครับ4สูบเดิมจากโรงงานนะครับด้านหลังเดิมๆแท้ศูนย์นะครับฝาท้ายเดิมแน่นอนรับประกันนะครับไฟท้ายก็ของเดิมแท้ศูนย์นะครับดูได้เลย นะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับถลอกเล็กน้อยนะครับตามอายุของการใช้งานรถนะครับด้านล่างมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับโลโก้ต่างๆก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีไลท์ฟ้าให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ห้องเก็บของเนี่ยก็ยังต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ Toyota Altis เนี่ยดูได้เลยนะครับกระเป๋าเดินทาง2ใบสบายๆเลยนะครับสำหรับห้องเก็บของนะฮะโครงสร้างด้านหลังนะครับรอยซีลต่างๆก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดชัดเจนนะครับฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดของตัวฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายของแท้ศูนย์นะครับตาปั๊ม Toyota อยู่ของเดิมชัดเจนนะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยรับรองว่าเราขัดให้แล้วนะครับโครงสร้างไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ก็มีให้ครบถ้วนนะครับยางอะไหล่ได้เป็นล้อกระทะนะแล้วก็โครงสร้างด้านหลังรอยซีลเดิมเลยนะครับบางๆจุดเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกเม็ดไม่มีหายสักเม็ด นะครับดูได้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการเจาะตัวถังนะครับติดตั้งถังแก๊สนะไม่มีนะครับคันนี้เนี่ยมีเล่มนะครับตรวจสอบได้นะครับ หน้าแรกหน้า16หน้า18นะครับใครอยากดูนะครับก็แอดไลน์ผมเข้ามาที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ0894807362นะครับไลน์ผมชื่อว่าไอเพชรยนต์นะครับแอดเข้ามาพูดคุยกันได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับมาดูภายในตัวรถกันนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลย เรียบร้อยนะครับรุ่นนี้เนี่ยมีโหมด Eco ในตัวด้วยนะครับเครื่องยนต์เป็น Duo เรียบร้อยนะครับภายในเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้แล้วนะครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ครบถ้วนนะครับประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับคอนโซลต่างๆนะครับสวยงามนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับสำหรับรุ่นนี้ไมล์อยู่ที่ 3,125 โลนะครับ ลูกค้าลองคิดเล่นๆนะครับ คันนี้รถปี 2013 ปีนี้ปี 2023 รถ 10 ปีนะครับ หาร 10 เลยนะครับ ปีละ 20,000 โลเท่านั้นนะครับ คอนโซลเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุซีดีเดิมจากโรงงานนะครับ มีช่องเสียบ AUX ด้านล่างนะครับ เกียร์ออโต้หัวเกียร์เป็นหนังนะ ส่วนเบาะเนี่ยเราปรับสภาพปูหนังให้ใหม่สภาพสดๆ สวยๆ แบบนี้เลย ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ เบาะใหม่เนียนกริบเลยนะครับ รับประกันเลยนะครับ รถคันนี้สวยแน่นอนนะครับ ในเรื่องของบอดี้โครงสร้างเราคัดให้แล้ว ภายในด้านหลังกว้างๆเบาะนิ่มๆนะครับ สภาพเบาะสมบูรณ์มีช่องเก็บของให้ 1 ช่องนะครับ หลังคาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยเปื้อนนะครับ ตัวกระดูกงูต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้พอดีสายเข้านะฮะ มาดูได้เลยนะครับ กระดูกงูต่างๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อตัวเครื่องตัวถังนะครับ ของเดิมแท้ศูนย์ทั้งหมดนะครับ อันนี้เรารับประกันโครงสร้างเราคัดให้แล้วนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส 100% นะครับ ตรวจเช็คประวัติตัวรถได้เลยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะฮะสำหรับ Toyota Altis รุ่น 1.6G ปี 2013 ตัวโฉมหน้าแบนราคาเบาๆ 299,000 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน มาดูเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับปี 2013 เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่อง Duo VVTi เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเดิมจากโรงงาน 1,600 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมีโหมด Eco ภายในตัวนะคะซึ่งค่อนข้าง save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันเลย เครื่อง 1,600 ของ Toyota Altis เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ววิ่งอยู่ประมาณ 16-17 โลต่อลิตรนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ในยุคสมัยปัจจุบันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องนิ่งเงียบนะครับ อันนี้ผมเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะ สังเกตได้เลยว่านะครับยังมีรอย QC ของโรงงานเนี่ยอยู่เลยนะครับ บางจุดนะฮะ แล้วก็ตัวน็อตเครื่องเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดเครื่องนะครับ รอยผ่าเครื่องไม่มีนะครับ ภายในห้องเครื่องก็แห้งสนิทนะครับ ไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะฮะ คันนี้โครงสร้างนะครับ เบ้าโช้คเดิมนะครับ เบ้าโช้คเดิมจุดเม็ดอาร์ตเนี่ยสังเกตได้เลยอยู่ของเดิมแท้ศูนย์เลยนะครับ ตัวคานด้านในนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยแกะเห็นไหมฮะ รถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักถึงคานด้านในเลยนะครับ แล้วก็ตัวจุดเม็ดอาร์ตด้านข้างเดิมๆฝากระโปรงเนี่ยมีงานสีมานะครับ อย่างที่ผมแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เพราะว่ารถปี 2013 แบบนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมากว่า 200,000 โลเนี่ยร่องรอยของพวกสะเก็ดหินเนี่ยมันจะมีนะครับ เราก็ต้องเก็บงานนะ ส่วนโครงสร้างนะครับ คานซ้ายขวานะครับ ของเดิมแท้ศูนย์นะครับ จุดเม็ดอาร์ตกลมสวยเดิมเห็นไหมแบบนี้เลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไฟหน้าก็ของเดิมนะครับ คานหน้าของเดิมนะครับ ตัวน็อตเนี่ยดูได้เลยนะครับ ของเดิมแท้ศูนย์ นะครับร่องรอยต่างๆ รุ่นนี้เนี่ยได้ระบบ ABS แล้วนะครับสำหรับระบบเบรกนะครับได้ดิสเบรก4ล้อสติกเกอร์ที่ติดมากับตัวคานเนี่ยก็ยังอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับ แก้มซ้ายขวาของเดิมทั้งคู่นะครับ ดูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะครับ ฝาท้ายฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์ติดฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์มอกสภาพสมบูรณ์ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ ชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยของการทำสีปิดทับนะครับ สติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบทุกจุด จุดเม็ดอาร์ตตัวฝากระโปรงเนี่ยอยู่ครบหมดเลยเห็นไหม รับประกันนะครับ คันนี้รถสวยอย่างแน่นอนในเรื่องของบอดี้นะครับ ใช้งานได้ดีประหยัดน้ำมันนะครับ มาพร้อมกับราคาเพียง 299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะครับ 7,000 บาท รายได้ 15,000 บาทออกรถคนเดียวได้ ไม่ต้องค้ำนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลย 0894807362 นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ